ตั้งท้องได้ 5 เดือนแล้วนะคะ แล้วแฟนอะเลือกนะคะ ไม่รู้ว่าเลือกเรื่องการพนันหรือติดยานะ แล้วก็ยอมตัดลูกตัดเมียออกไปจากชีวิตนะคะ LadyJu ขอเป็นกำลังใจให้กับเมนนี้นะคะ คุณกล้าหาญมาก ไว้ให้ LadyJu ได้มาแบ่งปันเนาะ LadyJu จะบอกแบบนี้ค่ะ วันเนี้ยคุณอยู่ในสถานการณ์ที่คุณจะต้องเรียนรู้นะคะ ว่าในอนาคตถ้าคุณจะมีความสัมพันธ์ คุณจะเลือกผู้ชายแบบไหน ถ้าวันนี้มันมาเป็นปัญหาให้กับตัวคุณนะคะ ทั้งเรื่องการติดยาเสพติดนะคะ แล้วก็การพนันด้วยนะ สิ่งพวกนี้มันจะเป็นวงจรที่ไม่ดีนะคะ และมันทำให้ชีวิตคุณไม่ได้ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะคะ จะบอกเลยว่าความรักความสัมพันธ์อะความง่ายอะความสบายความเบาอ่ะมันเป็นสิ่งสำคัญนะคะ เราจะต้องอยู่กับคนที่ไม่ได้สร้างปัญหาให้กับตัวเราเนาะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจวันนี้ค่ะ โชคดีมากนะ ถ้าวันเนี้ยเราหยุดความสัมพันธ์กับเขานะคะ เรามาตั้งหน้าตั้งตานะ เลี้ยงลูกน้อยของเรานะคะ ให้เป็นคนที่ดีนะคะ เป็นคนที่สร้างสิ่งดีๆ ให้กับสังคมนะคะ แล้วก็สอนลูกสอนหลานของเรานะคะ ว่าให้ทำพฤติกรรมที่ดี เป็นคนที่ดีกับสังคมเนาะ และเราก็เป็นคุณแม่นะ ที่เรียนรู้พัฒนานะคะ ว่าเราจะมีชีวิตนะคะ เพื่อลูกน้อยและเพื่อตัวเราอย่างไงนะ LadyJu ก็เป็นกำลังใจให้กับสาวๆนะคะ วันนี้เนาะถึงแม้แฟนของคุณนะคะ จะติดยาเล่นการพนัน คุณจงเรียนรู้ว่าคุณสามารถทำมันได้นะคะ สามารถทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคุณดีขึ้นได้ โดยที่ไม่ได้มีผู้ชายที่เอาความปวดหัวมาให้กับตัวคุณนะคะ ผู้ชายดีๆยังมีอีกเยอะนะ จริงๆ LadyJu บอกเลย ผู้ชายโสดผู้ชายดีๆอะค่ะ เขายังมีอีกเยอะแยะนะ LadyJu เป็นกำลังใจให้กับสาวๆนะคะ